ไอ้หมาบ้า ช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เบาๆเบาๆ
แล้วนี่สารวัตรวิ่งหนีอะไรมาคะเนี่ย
ก็วิ่งหนีหมามาสิ ไอ้หมาบ้าเอ้ย จู่ๆมันก็วิ่งไล่ฉันเสียเรื่องหมดเลยเนี่ย
นี่สารวัตรโดนหมาไล่มาเหรอคะ
ก็ใช่เลยสิ นี่เธอหยุดเลยนะ ขำอะไรของเธอเนี่ย
ก็ขับสารวัตรไงคะไปทำอีท่าไหนถึงได้โดนหมาไล่มาเนี่ยแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยใส่ส้นสูงทำไม
ไก่เพาะรองเท้าส้นสูงนี่แหละ ฉันเลยโดนหมาไล่เนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
เปล่านะครับ
เปล่าอะไรก็เห็นอยู่ว่ามาทำตัวด้อมๆมองๆแปลก
ผมมาเรื่องรองเท้านี่ไงครับ
ๆฮะ รองเท้าส้นสูงเนี่ยนะ แต่ว่าคุณเป็นผู้ชายนะ เอ๊ะ หรือว่าเป็น
เป็นครับเป็น
งั้นจะลองคู่ไหนล่ะ
คู่นี้ครับคู่นี้
มันดูไม่ค่อยพอดีเปลี่ยนเป็นคู่อื่นดูไหม
ไม่เป็นไรครับคู่นี้แหละครับ
เอ้ย เอาเฮ้ยลูกพ่อ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามา
เอาเฮ้ยรองเท้าฉันเฮ้ยคุณกลับมาจ่ายตังค์ก่อน
เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละ นี่เธอหยุดขำเลยนะ
ขอโทษค่ะสารวัตรก็มันตลกจริงๆนี่นา <laughs> สิ
ว่าแต่เธอเถอะ ได้เรื่องอะไรบ้างไหม
ยังเลยค่ะก็ว่าจะไปขายอยู่แถวๆนู้นเหมือนกันนะคะ
ดีแล้ว เพราะเมื่อกี้เนี่ย ฉันเจอหนึ่งในพวกมันแล้ว ฉันว่าเธอรีบไปเถอะ แต่ฉันขอเปลี่ยนชุดก่อน
ค่ะ
เมื่อกี้มันเห็นฉันแล้วมันจำฉันได้
ไหวไหมเนี่ยสารวัตร ไข่ค่ะไข่ปิ้งไหมจ๊ะ ไข่ปิ้งจ้าะ
ดื้อจริงๆเลยนะลูก คราวหลังจะทำงี้อีกนะ
เอ้า แกพาหมาไปไหนมา
ก็หมามันวิ่งหนีไปดิ ฉันเลยไปตามกลับมา
แล้วแกจะพาหมาด้วยลำบากทำไม แกลืมไปแล้วเหรอว่าเรามาทำอะไร
ฉันกลัวลูกฉันเหงาไง ว่าแต่ แกแต่งตัวปลอมเป็นตำรวจนี่ก็เหมือนกันนะเนี่ย
แกไม่ต้องมาหลอกฉันเลย แล้วให้ฉันแต่งตัวเป็นตำรวจ ไม่เห็นแกแต่งบ้างเลย
ดูหน้าฉันด้วย ใครก็จะเชื่อว่าฉันเป็นตำรวจ เลิกบ่นได้แล้ว นู่น เป้าหมายเราอยู่นู่น
ทำไมไม่กลับมาสักทีวะ อย่าบอกนะ ว่ามันขโมยรองเท้าฉันไปแล้วอะ โอ้ยขาดทุนหมดแล้ว
นี่คุณ มาขายของตรงนี้ไม่ได้นะครับ
คุณตำรวจมาได้ไงคะเนี่ย
มีคนร้องเรียนมา ว่าคุณมาขายของตรงนี้ โดยไม่ได้รับอนุญาต
อะไรนะคะ แต่ที่ตรงนี้มันไม่มีเจ้าของไม่ใช่เหรอคะ แถมอีกอย่างฉันก็ขายของฉันแบบนี้มาตั้งนานแล้วไม่เคยเห็นจะมีปัญหาอะไรเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ครับ งั้นผมจำเป็นต้องจับคุณ
อะไรนะคะจับเลยเหรอคะ ฉันว่าเราค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่านะคะ
ถ้าคุณไม่อยากโดนจับ คุณก็ต้องจ่ายค่าปรับ เดี๋ยวผมจะเขียนใบเสร็จให้
ค่าปรับเท่าไหร่อะคะ
5,000
5,000
จะจ่าย หรือว่าจะไปนอนในคุกล่ะครับ
ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ
เรียบร้อย เชิญขายต่อได้
นี่เธอ ที่ตรงนี้ขายไม่ได้นะ
ทำไมจะขายไม่ได้อะคะคุณยังขายได้เลย
ก็เมื่อกี้ ฉันเสียค่าปรับไปแล้วถึงได้ขายของต่อได้
ค่าปรับอะไรกันคะที่ตรงนี้ไม่มีเจ้าของสักหน่อยก็น่าจะขายของได้นะคะ
ขายไม่ได้จริงๆก็เมื่อกี้ตำรวจเขาจะมาจับฉันฉันเลยต้องเสียค่าปรับไปตั้ง5,000เนี่ยถึงได้ขายของต่อได้เนี่ย
อะไรนะตั้ง5,000ทำไมมันแพงขนาดนั้นนะคะ
ใช่ฉันว่าถ้าเธอไม่อยากเสียเงินตั้ง5,000เนี่ยไปขายที่อื่นดีกว่า
ไม่อะ ฉันจะขายตรงนี้แหละ
อยู่ในรถก่อนนะลูก เดี๋ยวพ่อมา
ไข่ปิ้งไหมจ้าไข่ปิ้งจ้าไข่ปิ้งร้อนๆเลยจ้า
เธอตำรวจเขากลับมาแล้ว
ไข่ปิ้งไหมจ้าไข่ปิ้งจ้าไข่ปิ้งร้อนๆเลยจ้า
คุณ ขายของตรงนี้ไม่ได้นะครับ
ทำไมจะขายไม่ได้คะ
ก็มันผิดกฎหมาย
เหรอคะแต่เท่าที่ฉันรู้เนี่ยนะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นจุดผ่อนผันสามารถขายของได้อย่างถูกกฎหมาย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ คนที่ขายของตรงนี้เนี่ยเขาก็ขายแล้วก็กลับบ้านไม่ได้ประจำซะหน่อย คุณเข้าใจอะไรผิดปะคะ
คุณเป็นแค่แม่ค้า อย่ามารู้ดีกว่าตำรวจอย่างผมหน่อยเลย
คุณบอกว่าคุณเป็นตำรวจเหรอคะแต่ว่าคุณมารีดไถแม่ค้าพ่อค้าเนี่ย ปรับตั้ง5,000เนี่ยไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ
เฮ้ย นั่นมันไอคนที่ขโมยรองเท้าฉันนี่หว่า คุณตำรวจคะไปจับมันเลยค่ะไอ้นั่นเลยค่ะที่มันขโมยรองเท้าฉัน เร็วสิคะคุณตำรวจเดี๋ยวมันก็หนีไปหรอก
นี่ค่ะคุณตำรวจโจรขโมยรองเท้าคุณเป็นตำรวจเนี่ยจับเขาเลยสิคะ
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
คุณตำรวจคะ โจรยืนหัวโด่ขนาดเนี้ย คุณต้องรีบจับเขาแล้วนะคะ
หยุดนะครับ อย่าขยับ
มันทำอะไรของมันวะ มันคิดว่ามันเป็นตำรวจจริงงั้นเหรอ เฮ้ย
นี่คุณ ผมไม่ได้ตั้งใจขโมยรองเท้าของคุณนะ พอดีหมามันไล่อะแต่ผมเอามาคืน ผมพูดจริงๆ
ฉันไม่เชื่อแกหรอก หน้าตาท่าทางก็ไม่น่าไว้ใจตั้งแต่แรกแล้ว
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
เอ้าผู้กองมาแล้วเหรอครับ
ผู้กองงั้นเหรอ
เออผมคุยกับผู้กองนั่นแหละ อ่ะ ผมฝ่ายโจรนี่หน่อย ส่วนคุณ จ่ายเงินมา 5,000 ไม่งั้นก็ไปนอนในคุก
ฮะ 5,000
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
บทจะง่ายก็ง่ายเฉยเลย
ก็แค่เนี้ย ไป เรากลับโรงพักกันเถอะ
ไงนี่ล่ะ
ก็ตามน้ำไปก่อน ไป
คุณคะงั้นฉันฝากของก่อนนะคะ
เอ้านี่เราจะไปไหนเนี่ย
แท็กซี่คะแท็กซี่
แกไปได้แล้ว
เฮ้ย นี่แกจะปล่อยไปจริงๆเหรอวะ แกไม่กลัวมันไปแจ้งตำรวจเหรอ
หมายความว่าไง นี่พวกคุณไม่ใช่ตำรวจเหรอ
ไอ้เบ๊มึงจะพูดทำไมเนี่ย
ขอโทษว่ะลืมตัว
นี่แสดงว่า พวกคุณปลอมเป็นตำรวจ เพื่อไปรีดไถเงินแม่ค้าใช่ไหม
เอาไงดีวะ มันรู้เรื่องของเราแล้วอะ ปิดปากมันเลยดีไหม
อ่ะ พอไหมข้าไปปาก
อะไรกัน พวกคุณเป็นหลอกเงินชาวบ้านได้ตั้ง2 คน คนละ 5,000 บาท เท่ากับว่า มีเงินอยู่ 10,000 บาท ถ้าคิดจะแบ่ง ก็ต้องหาร 3 ถึงยุติธรรม
ไอ หัวหมอนั่นนะแก
พวกคุณจะไปหลอกคนอื่นได้อีกเยอะ ตราบใดที่ผมไม่ไปฟ้องตำรวจ ผมว่าเงิน 3,000 เนี่ยคุ้มอยู่นะ
ก็ได้
ขอบคุณครับ ยินดีที่ได้ทำธุรกิจร่วมกัน ผมขอจับมือทั้งสองคนหน่อยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
แกทำอะไรของแกเนี่ย
คุณสองคนถูกจับแล้ว ข้อหาปลอมเป็นเจ้าพนักงาน และหลอกลวงผู้อื่น
เฮ้ย
เฮ้ย
จับไปสักทีว่าตำรวจเก๊
นี่ พวกแกเป็นตำรวจเหรอ
ใช่ ฉันเป็นตำรวจ ฉันปลอมตัวเพื่อจับแกสองคนไอ้โจรรีดไถ
ไอ้ทิกเกอร์ จับใครไม่จับ จับตำรวจมาทำไมวะ
ใครจะรู้หรอวะว่ามันเป็นตำรวจอ่ะ
โจรปลอมเป็นตำรวจ ไปจับตำรวจที่ปลอมเป็นโจรนี่อะไรวะเนี่ย บ้าหรือวะ
อย่าเพิ่งรีบตายไปชดใช้กรรมในคุกก่อน
ไม่เอ้ยไป